กระต่ายพรรณนิภาโชว์รูปแรกคลอด รุดมอบน้ำและเงินให้กับโรงพยาบาลวังสะพุง หลังแถลงข่าวเคลียร์ประเด็นฮอตไปเมื่อวันวานล่าสุดวันนี้ อินดี้คุณแม่ป้ายแดงอย่างกระต่ายพรรณนิภาได้โพสต์รูปลูกแรกคลอดอย่างน้องเพลินเพลงพิณ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่มีคุณพ่ออย่างอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือน คอยดูแลและให้กำลังใจถึงในห้องคลอด พร้อมแคปชั่นว่าเด็กชายเพลินเพลงพิณแสงเดือน สิบเจ็ด ศูนย์หก หกสี่ สิบสอง สิบเก้า น้ำหนักแรกเกิด สองจุดสี่ กิโลกรัม แข็งแรงครับ เกิดมาจากความรักและความตั้งใจของป๊าป๊าและหม่าม้านะครับม้าจำวันที่คลอดเพลินเพลงพิณได้เลยม้าร้องไห้ม้าดีใจมากม้าลืมความเจ็บปวดม้าอยากเจอหน้าเพลินเพลงที่สุดป๊าก็คอยนั่งให้กำลังใจม้าอยู่ข้างๆตลอดเวลาป๊ากับม้ารักเพลินเพลงพิณที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวของเราเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพลินเพลงขอฝากตัวกับพี่ๆ เอฟ ซี ของหม่าม้าและป๊าป๊านะครับและวันนี้อาจารย์ไพบูลย์พร้อมกระต่ายพรรณนิภาและศิลปินจากค่ายจวดจ้าดเรคคอร์ดได้ยกทีมไปทำบุญมอบน้ำดื่มและบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลวังสะพุงจังหวัดเลยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้เรามาร่วมทำบุญมอบน้ำดื่มร้อยแพ็คพร้อมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้โรงพยาบาลวังสะพุงจังหวัดเลยที่เป็นศูนย์ใหญ่ที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และรักษาในจังหวัดเลยเราขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องทุกท่านให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดสู้ๆนะครับข่าวป้านีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงและคุณแม่มือใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้น้องเพลินเพลงพิณนั้นสุขภาพแข็งแรงโตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะครับข่าวป้านีขอลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยแล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ